สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนาฬิกา SANDA รหัส พี หนึ่งศูนย์เก้าเก้า เรือนนี้ผมได้มาจาก Shopee ครับ ในราคาประมาณ ห้าร้อย ปลายๆ ก็จะจัดให้อยู่ในกลุ่มนาฬิการาคาประหยัดครับ ในส่วนของสเปค เรือนนี้ก็เป็นระบบควอตซ์ครับ ใช้เครื่องของ Miyota หรือก็คือ Citizen ส่วนรหัสเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น สองหนึ่งหนึ่งห้า พอดีว่าเครื่องล็อตใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มีการตีเลขรหัสแล้ว ก็ถือว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นที่คุณภาพดีเลย ส่วนฐานให้มาเป็นรหัส เอส อาร์ หกสองหก ยี่ห้อมูราตะ หรือชื่อเก่าก็คือ Sony ครับ ก็ถือว่าเรือนนี้เขาจัดเต็มมาให้ทั้งเรื่องของเครื่องแล้วก็เรื่องของฐานให้มาดีทั้งคู่เลย ส่วนตัวเรือนก็จะเป็นวัสดุอัลลอยครับ กระจกก็เป็น mineral glass ตัวสายเนี่ยจะเป็นสแตนเลสแบบข้อตัน แล้วตัว End-Link ก็จะเป็นแบบ Solid ด้วย ก็ถือว่าทำมาชนกับ เอส เค เหมย หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า เลย เพราะว่าในกลุ่มราคาประหยัดเนี่ยก็จะมีแค่สองตัวนี้ครับ ที่เป็น Solid End-Link แต่ราคาตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัว หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ในระดับหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่าเขาให้เครื่องมาดีกว่า ทีนี้ในส่วนรายละเอียดเนี่ยผมก็จะขอเริ่มจากที่หน้าปัดก่อน เรือนของผมเนี่ยได้มาเป็นหน้าปัดสีเขียวครับ ก็เป็นสีเขียวที่ค่อนข้างจะเข้มด้วย ตัวพื้นผิวเนี่ยทำมาเป็นแบบ sunburst ครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ ด้วยความที่สีมันค่อนข้างเข้มอะครับ แล้วก็ตัวริ้วเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลย ครึ่งบนของหน้าปัดเนี่ยก็จะมีแค่สกรีนชื่อ ส่วนครึ่งล่างเนี่ยก็จะมีคำว่าควอต คุณภาพการสกรีนเนี่ยก็ถือว่าคมชัดดีครับ แล้วตรงตำแหน่งสามนาฬิกาเนี่ยก็จะมีช่องวันที่ ด้านบนก็จะมีกระจกไซคลอปแปะมาอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็แปะมาได้ตรงดี ส่วนตัว marker เนี่ยเขาก็ใช้มาเป็นสองลักษณะครับ ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆกับแบบที่เป็นกลมๆ ซึ่งลักษณะที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นก้อนหนาๆเลยครับ แล้วก็จะมีการกัดเป็นหลุมลงไปแล้วก็ถมพรายน้ำทับ ส่วน marker ที่เป็นลักษณะกลมๆเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นก้อนๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่ได้ใช้การกัดหลุมลงไปแล้ว เขาจะใช้วิธีแต้มพรายน้ำให้นูนสูงขึ้นมาแทน ซึ่ง marker ทั้งสองแบบนี้มันดูเหมือนจะใส่พรายน้ำได้เยอะ แต่ก็เหมือนเช่นเคยครับ จะเรืองแสงได้ดีหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปดูในการทดสอบอีกที ต่อมาในส่วนของ bezel อันนี้จะหมุนได้ทางเดียวครับ แล้วก็มี หกสิบ คลิก ความรู้สึกตอนหมุนเนี่ย ก็ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ส่วนเรื่องความคอนเนี่ย ก็ถือว่าไม่ค่อยคอน ในส่วนของ insert เนี่ย เรือนนี้เขาก็ให้มาเป็นแบบอลูมิเนียมทำสีครับ ตัวสีจะค่อนข้างเข้ม คุณภาพสีเนี่ยก็ถือว่าดีครับ การสกรีนก็คมชัด แล้วตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกาเนี่ยก็จะมีการแต้มจุดพรายน้ำให้หนึ่งจุด ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็เป็นวัสดุอัลลอยชุบเงามาทั้งตัวเลย ในส่วนของเม็ดมะยมอ่ะ อันนี้ก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับ โดยจังหวะแรกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันที่ ส่วนจังหวะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการตั้งเวลา ต่อมาในส่วนของสาย เรือนนี้เขาให้มาเป็นสเตนเลสแบบข้อตันครับ ซึ่งคุณภาพสายเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราซื้อแยกกันในราคาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาท แล้วตัว End Link ของเรือนนี้เขาก็ให้มาเป็นแบบ solid ด้วย แต่ว่าจะแตกต่างจาก เอส เค เหมย หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ที่ผมเคยเอามาให้ดูในคลิปก่อนๆ ตรงที่ตัว หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า เนี่ย ตัวสายจะไปเกาะ End Link ด้านนอก ส่วนของตัวเนี้ยเขาจะเกาะที่ด้านในแทน ซึ่งลักษณะการเกาะแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นมิตรกับคนข้อมือเล็กมากกว่า แล้วผมก็จะชอบลักษณะนี้มากกว่าด้วยเหมือนกัน ในส่วนของ buckle ก็จะเป็นแบบปีกนกครับ ปลดล็อกด้วยปุ่มกด แต่ว่าจะไม่ได้มีการสลักโลโก้หรือชื่อแบรนด์อะไรไว้ ในส่วนของฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบงัดครับ แล้วก็จะมีการสกรีนว่าเป็น stainless steel back ก็คือจะเป็น stainless แค่ตัวฝาหลัง แล้วก็จะมีการบอกว่าเป็น water resistant ด้วย แต่ว่าไม่ได้ระบุมาว่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตีเป็นระดับเริ่มต้นไปครับที่ประมาณ สาม เอ ที เอ็ม แล้วล่างสุดเนี่ยก็จะมีเขียนว่า พี หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ก็จะเป็นรหัสของรุ่นนี้ ทีนี้ในส่วนของ case size ความกว้างจะอยู่ประมาณ สี่สิบสอง มิล อันนี้ผมวัดจากตัว bezel แล้วถ้ารวมเม็ดมะยมด้วยก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าจุดสาม มิล lug to lug อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิล ความหนาอยู่ที่ สิบสอง มิล อันนี้จะไม่ได้รวมส่วนที่เป็น Cyclops ส่วนไซส์สายก็เป็น ยี่สิบ มิล พอมาอยู่บนข้อมือขนาด หกจุดห้า นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จบกันไปอีกเรือนแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาในซีรีส์ราคาประหยัด ผมคิดว่าข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนอยู่พอประมาณแล้ว แต่ถ้าใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ ส่วนใครจะใจดีอยากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ผมก็จะขอบคุณมากๆเลย แล้วท้ายคลิปก็จะมีการทดสอบพรายน้ำให้ดู ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าในเร็วๆนี้ครับ